มาดู เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปรากฏการณ์แบบนี้เราเรียกว่า perfect score นะครับ ไม่มีใครดับไฟคุณเลย
เขาเป็นคนยิ้มสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ดูสะอาดเหมือนอาบน้ำมากกว่าวันละสิบรอบ
ดูสะอาดแล้วก็สเปครักนะคะ
เขาดูเป็นคนที่รักสะอาดแล้วก็ดูดูแลตัวเองดีค่ะ ผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยดีหมด ใช่
หนุ่มโสดเป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้มันเป็นยังไง
ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากอยู่
เหรอ
เต้นนะฮะ
ไม่เคย
ยังไงมันคุณดูเกรงดูอะไรไปหมดเลยอ่ะ
ครับยอมรับ
เนื้อตัวคุณดีมากคุณอย่าเอาล้วงกระเป๋าผู้หญิงไม่ชอบคนล้วงกระเป๋า
โอเค
มันดูแสดงถึงความไม่มั่นใจ เอามือไปไว้ตรงไหนก็ได้อะ
ไว้ที่ตัวก็ดีแล้วฮะ
ไม่ได้เลย
ไว้ที่ตัวแล้วฮะของมาเป็นของมือหนึ่งคุณอย่ามาทำให้เขาเป็นของมือสองนะฮะ
โอเคค่ะดูจะ
เอาล่ะ
รวม
พร้อมจะแนะนำตัวให้สาวๆรู้จักหรือยังฮะ
พร้อมครับ
เอาล่ะเพราะนั้นเชิญเลยครับ
สวัสดีครับเติร์ด ธารวัฒน์ Holiday อะวันหยุดแต่รักคุณที่สุดอะ everyday นะครับ
โอ้โห เอาแล้ว
อยากจะ insert อยู่ใน everyday เขาเหลือเกิน
หนุ่มโสดปกติเวลาใครมายืนตรงนี้มันก็จะมีแอบลุ้น ว่าเอ๊ะ เขาจะโดนปิดไฟเปิดไฟกันมากน้อยแค่ไหนคุณว่าการปิดไฟครั้งแรกจะมีคนดับไฟคุณสักกี่คน เดาเดาเลยเดาเดาเล่นไหมเดาเดาเล่นไหม
เรามีสามสิบใช่ไหมครับ
ฮะ
สักหนึ่งในสามหนึ่งหนึ่งในสามประมาณสักสิบคน
อ่าสักสิบอ่ะปิดไฟสักสิบคนละกันเพราะฉะนั้นชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดู เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปรากฏการณ์แบบนี้เราเรียกว่า perfect score นะครับไม่มีใครดับไฟคุณเลยตามธรรมเนียมของเราเนี่ยเราก็ต้องต้อนรับสาวโสดคนใหม่กันก่อนผมจะเริ่มที่ป๊อปปังละกันต้อนรับสู่ Take Me Out Thailand นะครับแล้วคุณก็เริ่มต้นโดยการเปิดไฟไว้
ใช่
คนนี้ดียังไงอ่ะ
อ๋อเขาลุกเหมือนแบบคุณชายอะค่ะที่อาบน้ำวันละสิบรอบอะค่ะดูแบบสะอาดคลีนคลีนเออก็เลยเปิดไฟไว้ค่ะ
โอเคแต่เฮเลนดูไม่ค่อยชอบขี้หน้าเพื่อนบ้านคนใหม่เลยนะ
ไม่ได้ว่าอะไรเลยน้องน่ารักมาก
โอเค
หมายถึงเขานะคะน่ารักมากค่ะดูสะอาดแล้วก็สเปครักนะคะ
กอย หยุดสนใจเพื่อนบ้านของคุณแล้วมองไปที่ผู้ชายกลางเวทีแล้วบอกผมมาซิว่าเขาดียังไงอะฮะ
เขาดูเป็นคนที่รักสะอาดแล้วก็ดูดูแลตัวเองดีค่ะผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยดีหมดใช่
อ่ะคุยกันมา สามสี่ คนตอนนี้เห็นพ้องต้องกันว่าหนุ่มโสดดูสะอาดสะอ้านดี
อือหือ
เอาล่ะสาวโสดคนใหม่ด้านหลังนะครับเริ่มต้นจากรถเบนซ์ครับต้อนรับสู่ Take Me Out Thailand นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วคุณก็เริ่มต้นได้น่าสนใจมากโดยการเปิดไฟไว้
ใช่ค่ะ
คนนี้เขาน่าสนใจยังไงฮะ
เขาเป็นคนยิ้มสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ดูสะอาดเหมือนอาบน้ำมากกว่าวันละสิบรอบ ในขณะที่หนูเหมือนแพ้สบู่
อืม
อ๋อโอ่เค
ใช
ดูไม่เคยอาบน้ำเลยอย่างเงี้ยเหรอ
สาวโสดเขาบอกว่าเขาชอบเขาชอบรอยยิ้มของคุณในลองในลองยิ้มแรงๆหน่อยสิฮะ
ดูออกเลยเหรอคะ โอ้ย
อ๋อมันอย่างนี้นี่เองต้อนรับ New Year สู่ Take Me Out Thailand นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเปิดไฟไว้สาวโสด
ค่ะ ค่ะ
คนนี้ดียังไงฮะ
สเปคเลยค่ะ
อยากจะคุยอะไรกับเขาหน่อยไหมฮะ
มือนิ่มมากเลยค่ะ
อื
อ๋
ฟิน
ม
อเนยเนาะคนนี้เป็นยังไง
จ๋าจ้ะ
ฮะ
หนูอยากจะบอกว่าสเปคหนูนะร้อยสามสิบข้อเขาถูกทุกข้อเลย
ครับ
โอ้โห
คุณมีสเปค
สภาพมึงไม่น่ามีเงื่อนไขเยอะขนาดนั้นด้วยเออ
สเปคผู้ชายคุณมีหนึ่งร้อยสามสิบข้อเลยฮะ
ร้อยสามสิบข้อ
ขอข้อที่เจ็ดสิบแปดสิฮะผู้ชายคนนั้นต้องยังไงฮะ
ไม่ได้ท่องนานแล้วค่ะลืม
อ่านี่ไงไม่นัดกันไว้ก่อนโอปอยังไงฮะ
พอเขาออกมาหนูรู้เลยว่าคนนี้แหละเนื้อคู่หนู นะเรามีอะไรหลายอย่างเหมือนกันมาก
ยังไงฮะ
สีชุดหนูเหมือนผมกับรองเท้าเขา
เป็นการเนี่ยนะเป็นการจับแมทได้งี่เง่าที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินเลยเคที่ เป็นยังไง